สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ ทรงฤดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำจันปาสานาเตนุสรณ์ โรงเรียนบ้านคำจันปาสานาเตนุสรณ์มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน มีจำนวนนักเรียน แปดสิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ด้านที่หนึ่ง การบริการวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผล หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้า ริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผล และนำไปปรับปรุง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้า ริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้า ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้า บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน บริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ รางวัลโรงเรียนได้รับในรอบครึ่งปีที่ผ่านมามีดังนี้ รางวัลเกียรติบัตรบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรางวัลระดับประเทศ รางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำหรับการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โรงเรียนบ้านคำจันปาสานเตนุสรณ์ได้เป็นตัวแทนกลุ่ม เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า รายการ ได้รางวัลชนะเลิศจำนวน สอง รายการดังนี้ หนึ่ง การประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับดีมาก การแข่งขันโครงงานประวัติศาสตร์ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ลำดับสองของเขต ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาคุณภาพ ระดับดี กลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียน ไอ คิว เอ Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวน ห้า รายการ ได้แก่ โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดภาพยนตร์สั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขัน สืบคันลองท่องจำบทอาขยาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง จำนวนหนึ่งรายการ ได้แก่ การประกวดการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลที่ครูได้รับมีดังนี้ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ นายจักรกฤชแก้วพะเนา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนประถมศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ระดับจังหวัดได้แก่ นางสาวดวงฤดีประสมศรี ได้รับรางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูและนักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา จนได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับเขตพื้นที่ มีดังนี้ นางวิมลธรนาก้อนทอง ครูผู้ฝึกสอนการประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เหรียญทองชนะเลิศ นางสาวณัฐฤทัยวงศ์คำจันทร์ ครูผู้ฝึกสอนการประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เหรียญทองชนะเลิศ นางวิมลธรนาก้อนทอง ครูผู้ฝึกสอนการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เหรียญทองชนะเลิศ นายจักรกิจแก้วพะเนา ครูผู้ฝึกสอนการประกวดภาพยนตร์สั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นางสาวดวงฤดีประสมศรี ครูผู้ฝึกสอนการประกวดภาพยนตร์สั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นางวิมลธรนาก้อนทอง ครูผู้ฝึกสอนการประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นางสาวสวภาสอนแพง ครูผู้ฝึกสอนการประกวดมารยาทไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นางสาวณัฐฤทัยวงศ์คำจันทร์ ครูผู้ฝึกสอนการประกวดการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นางสุภาพรปาสานเต การประกวดการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นางวิมลธรนาก้อนทอง ครูผู้ฝึกสอนการประกวดการแข่งขันสืบคันลองท่องจำบทอาขยาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง นายธนพัฒน์ชอกลำ ครูผู้ฝึกสอนการประกวดการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง นายจักรกฤช แก้วพะเนา ครูที่ปรึกษารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับดีมาก การแข่งขันโครงงานประวัติศาสตร์ นางสุภาพร ปาสานเต รางวัลครูคุณภาพ ระดับอนุบาลสาม ระดับดีเยี่ยม กลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก เด็กหญิงอมรรัตน์ เพียลุย ได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่สิบสอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การสอบการแข่งขันด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง เด็กชายวดลสิริ คำเพ็ง ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การสอบการแข่งขันด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง